อืม โอ้ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครั้งแรกนะครับ ดูครับ ออกมาแล้ว แปดหาง ผลงานครับ เก้าหางก็พอแล้ว ชะโมลสามตัว มีหกตัว โดยไอ้ปลื้ม ไม่รู้อะไรเอง เอ้ย นอนเฝ้าทั้งคืนเลย สวัสดีสมาชิกใหม่ หมูหลุม ตัวแรกของเรานะครับ ก็เลี้ยงแบบ ออร์แกนิก ลูกหมูออกมาเก้าตัว ตัวเมียสามตัวไอตัวเมียหกตัว ตัวผู้สามตัว แข็งแรงดีกัน ทุกตัวนะครับ ดูสภาพ